ฉีดวัคซีนแล้วทำฟันได้ไหม วันนี้มีคำตอบครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นคลิปให้ความรู้ที่แบบพี่หมอคาใจเนาะว่าแบบวันนี้มีคนไข้มาถาม
เยอะเลยครับ
ว่า
<laughs> ว่า
จะทำฟันช่วงนี้แล้วมีคิวฉีดวัคซีน
ใช่ทำได้ไหม
อ่ะ ครับ
พอดีไปอ่านมาว่าอาจจะต้องฉีดวัคซีนแล้วหลังฉีดวัคซีนประมาณเดือนหนึ่งถึงจะทำฟันได้
พี่หมอมีคนไข้บอก
หรือไม่
มีคนไข้พี่หมอบอกว่าเนี่ย
มันต้องเดือนหนึ่งนะครับถึงจะทำฟันได้
เขาแชร์มาว่าฉีดวัคซีนเสร็จห้ามทำฟัน
หมอก็เลยบอกว่าไปเอามาจากไหนครับ
พี่หมอถามเลยเขาว่าใครครับคนไข้เขาแชร์มาเขาว่าคือใครนะครับ
คือเอาอย่างนี้ก่อน คือเวลาวัคซีนฉีดเข้าสู่ร่างกายเนี่ย
ครับ
มันเป็นการฉีดแล้วมันเข้าสู่ทั่วร่างกายเป็นระบบ
ครับ
นะครับ ร่างกายจะมีการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา ในช่วงนั้นเนี่ยจะเหมือนเราติดเชื้อเลย วัคซีนคือส่วนของชิ้นส่วนของเชื้อโรคอย่างหนึ่ง
ครับ
คือถ้าสมมติว่าฉีดวัคซีนแล้วมีไข้ปวดหัวปวดตัวแน่นอนล่ะ
อันนี้ปกติของการได้รับวัคซีนนะ
อย่าพูด อย่าพูดถึงแค่ทำฟันว่าจะทำฟันได้ไหมเลย คือออกไปซื้อข้าวยังไม่ได้เลยครับบางที
มันไม่สบายอ่ะ
คือถ้าไม่สบายเนี่ยก็ไม่ต้องมาทำฟันนะครับ คือถ้าไม่สบายก็คือหยุดพักผ่อนอยู่บ้านเลื่อนการทำฟันออกไปก่อน
<laughs> อันนี้พอสอเขตหรือเปล่า
อันนี้คือ
อันนี้พอสอเขตหรือเปล่า
<laughs> อันนี้คือ
สวัสดีครับท่าน
ถ้าป่วยก็หยุดพักครับเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าไม่ป่วยล่ะ ก็ทำฟันได้เลยครับ ไม่เกี่ยวกันเลย
ตอบแบบนี้อ่ะขอพี่หมอตอบบ้างนะคือมีคนไข้มาถามพี่หมอว่าเฮ้ย
ครับ
คนนั้นคนนี้แชร์ส่วนใหญ่เป็นรุ่นคุณแม่นี่แหละ <laughs> ได้รับแชร์มาจากทางไลน์ว่าแบบฉีดวัคซีนแล้วแบบคนนั้นคนนี้เป็นอะไรนะครับแล้วฉีดวัคซีนแล้ว ไม่อยากให้มาทำฟันต้องรอเป็นเดือน
เป็นเดือนเลย
พี่หมอบอกแบบนี้ครับในงานวิจัยระดับโลก ความสัมพันธ์กับการฉีดวัคซีน กับการทำฟัน ที่มียาชาก็ตามทีหรือผ่าฟันทำอะไรเกี่ยวกับฟันที่มียาชาเนี่ยถามว่าเกี่ยวกันไหมคำตอบคือไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ
ครับ
มีงานวิจัยบอกคือมันไม่ได้เกี่ยวอะสรุปคือมันไม่เกี่ยว
คือยาชาเนี่ยภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า ยาชาเฉพาะที่
นะครับ
คือฉีดปุ๊บเนี่ยก็คือชาเฉพาะที่ครับ ไม่ได้มีการชาทั่วร่างกายหรืออะไรก็ตาม
ใช่ ทีนี้อย่างที่พี่หมอเขียนบอกว่าฉีดวัคซีนเสร็จเนี่ยแล้วมันป่วย
นะครับ ครับ
คือเมื่อไหร่ก็ตามพี่หมอพูดแบบนี้นะครับคือฉีดยาชาเนี่ยคือมันแค่ชา4 ชั่วโมงก็หาย เมื่อฉีดวัคซีนฉีดยาชาเสร็จปุ๊บ4 ชั่วโมงหายเสร็จไปฉีดวัคซีนได้ไหม พูดง่ายๆคือฉีดวัคซีนตอนเช้ามาทำฟันตอนบ่ายเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยหรือทำฟันตอนเช้าไปฉีดวัคซีนตอนบ่ายก็ไม่ได้เกี่ยวกันเลยทำแบบพร้อมกันยังพร้อมกันจะลำบากนิดนึง <laughs> คือทำตอนเช้าไปคือไขว้กันเช้าบ่าย
วันเดียวกัน
ได้เลยไม่เกี่ยวกันแต่ทีนี้อย่างที่พี่หมอเขียนบอกเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำฟันเราอาจจะรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวเช่นอย่างพี่หมอโชคพี่หมอเห็นผ่ารากเทียมคนไข้เสร็จ
ไม่เกี่ยวกัน
ช่วงนั้นกินข้าวไม่ค่อยได้คือผ่าแบบมันเคี้ยวลำบากอ่ะมันจะทำให้เรากินข้าวกินอะไรก็ลำบากหนึ่งคือตอนทำฟันก็ลำบากแล้ว
ครับ
ดันไปฉีดวัคซีนถึงเราเป็นไข้มันลำบากซ้อนลำบาก
ก็ปวดทั้งฟันปวดทั้งตัวปวดเมื่อยเป็นไข้
กินข้าวก็ลำบากอีกมันก็ยิ่งแย่เพราะฉะนั้นพี่หมอก็มักจะบอกคนไข้เสมอว่าถ้าเอาไม่สบายใจพูดง่ายๆคือถ้าตามวิชาการเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าเช้าแต่ถ้าแบบเอาสบายใจคือผ่าฟันคุดผ่ารากเทียม
คือ คือ ใช่
แล้วกินลำบากก็เอาให้ หมดตรงเนี้ยสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
พอเริ่มกินได้แล้วก็ไปฉีดวัคซีนห่างกันแค่สัก3 วัน 5 วันอ่ะกินข้าวได้ก็ได้แล้วหรือฉีดวัคซีนเสร็จแล้วจะไปทำฟันเนี่ยรอไข้หมดสัก 2-3 วันเริ่มสบายเนื้อสบายตัวก็ทำได้แล้วจริงๆไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ครับ ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าอย่างที่คุณหมอโชคบอกนะครับว่าคือถ้าเป็นถ้าอย่างที่บอกคนไข้ก็จะบอกว่าเออก็เลือกป่วยทีละอย่าง <laughs> เลือกเจ็บทีละอย่างไม่ต้องเจ็บ่
ใช
ทีเดียวพร้อมกันก็ได้นะครับ
คือจริงๆฉีดต่อให้ป่วยมาทำฟันได้ไหมก็ตอบว่าได้นะมันไม่ได้มีงานวิจัยว่ามันเกี่ยวข้องกัน
เออ ใช่แต่ถามว่าป่วยนู่นป่วยนี่เจ็บเออเจ็บหลายอย่างมันทรมานไหมมันก็ทรมานเรา
นะครับแต่ว่า ลำบากทีละอย่างเหอะ เป็นไข้ด้วยไงเป็นไข้แถมยังกินข้าวไม่ค่อยได้อีกทำฟันมามันจะดูเดือดร้อนเกินไป
เออ ใช่ครับใช่
เพราะว่าทำฟันเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เร่งรีบนะครับแต่ถ้าเราปวดคือแบบ
ใช่ครับ
คือจะไปถอนฟันแต่ปวดอยู่แล้วเนี่ยเป็นหนองหน้าบวมอะไรเงี้ยเราต้องไปคิวมีฉีดวัคซีนถ้าไม่ฉีดวันนี้นั่นผมบอกเลยทำได้เลยครับ
ใช่ ครับ
ไปถอนเลยต่อให้เรากินไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ฉีดวัคซีน
ถอนเลยบางทีหน้าบวมไป วัคซีนเขาไม่ฉีดให้ด้วยซ้ำหน้าบวมอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ฉีดให้
ก็ทำได้ ไม่คือแบบเราป่วยมาไงเราใช่ไหมถ้าไม่ถอนเนี่ยเดี๋ยวเป็นหนองจะลำบากกินข้าวไม่ได้ก็ไปถอนเลยอีก
ใช่
2-3 วันเริ่มดีก็ไปฉีดวัคซีนได้เลยคือแบบมันจำเป็นนะครับไม่ได้หมายว่าฉีดวัคซีนเสร็จผ่าตัดไม่ได้นะ
ใช่ ใช่
พี่หมอเพื่อนพี่หมอพี่เป็นหมอเนี่ยคนไข้บางคนฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว เขาต้องไปเหมือนอุบัติเหตุอ่ะคนนี้เขาต้องไปผ่าตัดต่อคุณหมอก็ทำตามปกติเพราะมันไม่มีงานวิจัยใดๆที่มันบอกว่า
ครับ
ฉีดวัคซีนเสร็จห้ามทำ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ขอบอกชี้แจงตรงนี้ไม่ได้บอกว่า ไม่ได้แบบคนไข้อยากมาทำฟันกับเรานะไม่เกี่ยวแต่อยากชี้แจงให้มันแบบเข้าใจตรงกันว่า
ครับ
มันไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่ถ้าเอาสบายใจก็ป่วยทีละอย่างก็ได้
ก็แยกกันป่วย แยกกันป่วยนะครับ
ทำทีละอย่างก็ได้จะได้สบายใจนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับ
จะได้เข้าใจตรงกัน
ครับ
สุดท้ายนะครับ ประเทศไทยจะเดินหน้าได้เนี่ยอย่ากลัวเรื่องวัคซีนนะครับ วัคซีนยี่ห้อไหน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อตายเชื้อเป็นเวกเตอร์ mRNA ก็ต้องบอกว่าดีหมด คือไม่ฉีดไม่ดีอยู่แล้ว ฉีดตัวไหนก็ได้
ครับ
แน่นอนประสิทธิภาพมันก็ตามสิ่งที่เขางานวิจัยที่คุยกัน
งานวิจัยครับ ครับ
นะครับ ก็ต้องบอกว่า อยากจะบอกว่าสุดท้ายนะครับ เหมือนกับที่เรามานั่งถอดแมสพูดเนี่ย คือเราเองได้รับวัคซีนแล้ว เราจะกลับไปใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงเดิม ถ้าเราประเทศเราได้รับวัคซีนที่แบบมีคุณภาพแล้วก็เร็ว
ครับ
ไม่อยากเดี๋ยวเราพูดตรงนี้เพราะว่าสุดท้ายอยากจะฝากว่า ให้เป็นความหวังว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาใช้ชีวิตได้ ใกล้เคียงเดิมมากนะครับ มันจะมีบางอย่างที่มันเพี้ยนไปบ้างอะไรไปบ้าง เราจะใกล้เคียงเดิมถ้าเราได้รับวัคซีนที่
ครับ
เร็วนะครับ แล้วสุดท้ายผมว่าเราจะมีความหวังกับเนี่ยเราต้องอดทนอีกช่วงหนึ่งเนาะเราสู้ๆนะครับ ก็ไม่อยากให้แบบเครียดกันมาก ช่วงนี้ไม่อยากให้เครียดนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับแล้วกันนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ